CY กับ CFS ต่างกันยังไง CY ทำยังไง CFS ทำไง อะไรไปโหลดที่ท่าเรือคะ CFS ไปโหลดที่ท่าเรือ CY คืออะไร อ่ะความหมายมันคืออะไรเต็มๆใครจำได้มั่ง CY คือ ใช่คำเต็มคือ Container Yard CFS คือ Container Freight Station อ่ะต่างกันความหมาย CY คือ การนำสินค้า ใส่ตู้และออกจากตู้นะ พื้นที่ของเจ้าของสินค้านะ CFS คือการนำสินค้า เข้าตู้หรือออกจากตู้นะท่าเรือ เธอเอาสินค้าออกจากตู้ณบริเวณท่าเรือ เรียกว่า CY CFS นะ CFS อะไรคะ Export หรือ Import?